ไอ้เห็นหุ่งเลยไหมเนาะ
ค่ะสวัสดีนะคะพี่น้องมื้อนี้กับพบกับเดอะสแต็กอีกแล้วเด้อค่ะ
ไอ้หุ่งก็ไปไม่ได้แล้ว
ตายละเพิ่งได้ที่สองมือมือเนี่ยละมือที่สองมือนั่น
มื้อนี้เฮาก็สิไปซีดเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ซีดเบ็ดปรากฏ
ป่ามันตอด
ขี่เรือไปซีดเบ็ดพูนน่ะเบิ่งดู
แม่นบ่
เออ
เอากันจีบคุยซื้อแต่เนาะ
น้องแก้มน้องแก้ม เอ้ยซีดเบ็ดเฮาอ่ะ หาอยากหากินพี่น้องบ้านเฮา เออ โอ้น้ำแห้งอยู่เลยนี่ โอ้ ลบลบ <laughs> อ้าย โอ้ คุณน่ะ
ตักน้ำก็
ได้เงี้ยก็เบียดมาอยู่ตัว
ได้มาอยู่ครับ
ยังในถุงไผ่แดง
มาซีดเบียดมาได้เงี้ยก็เบียดแล้วเนี่ย
ได้เงี้ยมาบ่น้อง
เด้
อยู่ใส่ละวะติ
เนี่ย
น้ำมันเข้ามาได้
เดี๋ยวเบิ้งข้างหลัง
ฮะ
เดี๋ยวเบิ้งข้างหลัง อืมซัด
น้ำหัวก็บอกมันจะมีปลากินบ่
ก็เอาว่าได้ผิดบ่ล่ะไปทางท้อง
นั่งน่ะมันเกิงๆนั่งเรือยับไปทางขวาอีกหน่อยนึง
ผมเด้
เออ เอาน้ำคือคอยได้วะ
น้ำไหล
เมื่อกี้
ปกติมันบ่ได้คอยปานนี้ได้น้ำ
น้ำมันมาไกลเลยเด้มันไป
อ๋อมันสอดพ้องได้ไหมนอนนี่
ครับ
ว่าแล้ว สอดพ้องได้อยู่แน่นี่ล่ะ
ทอดขวยบ่แม่นทอดพอง เขาเอิ้นขวย
เออหม้องนี้แหมมันเซาะเอาจนสิเบิด
โอ้น้ำไหลคอยดีแท้วะ
น้ำไหลบ่แห้งปานใด
พ่ออยู่ตีซ้ำนั่นน่ะ
เออเป๊กจับหัวเรือเด้อ
ระวังแหงเด้
ถ้าดึงหัวเรือไว้ดีๆเด้อถ้าซิดหม้องนี้ล่ะโอ้น้ำคอยอยู่เฮา เอาแต่ว่าเฮาเอาแต่นี่ล่ะก่อน
คุณน่ะ น้ำเชาะพี่น้อง
เออ
อ้าว
จับหัวเรือ จับเรือไว้เออ
โบ้ย ได้ย้อนด้วย ผู้การเด้น่ะ
ฮะ
ผู้การรักษาเลี้ย
เอาระวัง
กัปตัน
ได้น่ะ
พ่อแน่ระวัง
กัปตัน
กัปตันกัปตัน
กัปตันกัปตันสันมานั่งพี่ ดี
ไม่ใช่
เดี๋ยวดึงไว้ดีๆ
หลวงพ่อยืนเลย
กัปตัน ก็จะไปทั้งหลังเป็นผู้ผู้ละครับ ตัวนั่งนี่เป๊กมานั่งซีดเบียดพี่ ไอเบียร์มานั่งซื้อ ไอแก๊บพี่ แก๊บลูกงานใช่ปะ
เตรียมสถานที่บ่น้อง
บ่เอาไปให้กินเหงื่อ
อืม
หากูได้ปะ
เหนียว
ฮักให้น้องไหม
มันซื้อของพอดี
มีเมียดมีเมียด
เออ
เอาว่าเมียดอ่ะ
คุณแล้วเนาะ
ไอ้เบก
ไปหาซื้อของแล้วติ
โอ้ยคันน้ำจังซี่เมื่อวานนี่มัน ไม่มีปัญหาแล้ว เมื่อวานนี่มาจังซะเลย
หักบ่ได้เลยเนาะ
น้ำแม่อันนี้น้ำพองอยู่มันมันเลยบ่ไหลนี่
ไอ้แป๊กเอานี่บ่
อันนี้
นี่
ได้ไป กินว่าบะม่วงผู้กินบะม่วงบ่นี่
น้ำไหล
แก๊บกินว่าแก๊บผมง่วง
อืม เดี๋ยวมันหา
เดี๋ยวมันยังเกาะ
คอยบ่กินเดี๋ยวมันหา
เดี๋ยวมันสิหัก
เดี๋ยวมันหัก
มันสิหัก มันคือได้ไม้ยาวแท้ อิหยังนี่โอ้อันใหม่ ห่ม
เบิ่งไอ้เป็ดก็ได้ดอก
เขาเอิ้นเงียมันตินะ
อันนี้คือเหยื่อปลากดเนี่ย
เงียปรากฏ
เหยื่อปลากดอาเป็ก
ทรงเงียทรงเงีย
ส่งเหยื่อส่งเหยื่อ
หอมขนาดเว้ย
แจ๊บ หยิบป้ายให้ไอ้
รับเงียรับเงีย
หอมจนเมา
อ่า
กินเบงไหนน้อง
ลองดมเบิ่ง
ว้า
กั้นหายใจว่าซั่นยังสิมาบอกกันดมอยู่
บ่ ไอ้เราบ่ได้กั้นหายใจนี่ล่ะ
กินปลาร้าเนี่ย
ถึงเวลาทำการได้บัด
หอมคือปลาร้าเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะมีตัวบ่มีตัว
ผมจะดูใครกันแน่
ถ้ามีตัวกินแน่นอน
เขาบ่ขายของบ่
โง่
ของดีของดีมีตัวกินแน่นอน ไม่เกินหนึ่งนาที
ยอดนี่เหรอ
น้องถือห่มไว้ดู โอ้บักหลาก็นั่งข้างเดียวเขาพูดเว้ยนั่งเกิงดู เข้าใจว่านั่งเกิงบ่โอ้
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ้ น้ำหนักเท่ากัน
อืมบ่สู้เก็บ
อ๋อของจริง นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน เรียกปรากฏ
สนใจติดต่อเหยื่อปรากฏ
แสดงว่าของแล้ว อืม
หืมหือ
เริ่มมีปฏิกิริยาเริ่มมีปฏิกิริยา
อีหยังล่ะน้องคือกระตุก
มันก็มีปฏิกิริยาของ
จริงๆจ้ะ
ของแล้วเนี่ย อันนี้ก็ของเนี่ยโอ้ยกันมาของมันกินแล้วเนี่ย มันของมันของโอ้ย
ของไม่
งานแล้วหน่อยนึง
ของไม่ของไม่เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
อันคือบ่ตกทางพี่ หาวัด
อือ
คือบ่ตกทางพี่
เดี๋ยว
พี่
ตอดจังน้อยบ่เป็ก
บ่
มิดจับ
ไปตอนนี้ โอ้ตัดเป็นไหน
ตัวน้อย
ได้บ่ไอเป็ก
ว่าแต่มันกิน
บ่ได้
หลังไปหลัง
ต้องให้น้องอะนั่งเอียงข้าง
เหยียบตีนอ่ะ ห่อนแล้ว
บ่ถือป้ายนึงถือป้ายนึงดอก <laughs> มัน
ฮ้อนเด้
พูนคือบ่ไปตกของพูนวัด พูนน่ะ โห
ทั้งนั้นไทยอย่างไทยโฟเคสเลย
ธรรมดา
ไทยแปดสิบมันบ่
น่าจะแม่น
เครื่องนั้นน่ะอยู่ที่โฟเคนะ เดี๋ยวล็อกโฟกัสเลย
ของของแท้บ่แม่นถือของแท้
มันถือของแท้ได้ของของแท้
นั่งมองไม่ดอก
บักหลายยังโยกดูแล
จริงดูเขาด้วย
อยู่บ่เนาะ ขาด เบ็ดขาด
อ๋อบักหลายอย่าติ่งคักหลาย <laughs> ที่เบียกกะยานตก
เดี๋ยวจังใจ
อันนี้งานถึงเตรียมเบ็ด
มันคือของขาดไว้แท้ยังบ่ทันได้ป่าเพราะตัวอยู่
ผมเพิ่งออกเลย อืม
ฮะ ของผู้ใดโทรมา
โอเค
โอ้เนาะ
อืม
โอ้อวดโทรมาวะ
ไม้กินอีกละ ไม่ทัน
น้ำมันขืนฝนมันตกน้ำมันก็เลยน้ำ อารมณ์อารมณ์ขี้แพ้ลองแกงอ่ะ นี่นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ จะเล่นได้อยุขนาดมันบ่ไหลแห้ง อันนี้ก็บ่ค่อยแห้งปานใดดอก ฮะ บ่อน้ำมันแห้งอยู่ ฝนมันตกแห้งหมู่บ้านนี่
รุ่นคักแท้
เย็นเย็น กันแดดบดนี่สิเลย <laughs> อากาศดีกว่านี้อยู่อันนี้แดดแจ้งโพด
น้ำมันหัวกระบอกบานมันให้กิน ต้องบกได้จักสองมือ
โอ้กับแม่น้ำมาทางแม่แม่น้ำพองแม่ ฮะ
เดี๋ยวจะ
เปลี่ยนป้ายใหม่
ไปไม่ไปนี่บ่พัน
เปลี่ยนป้ายไหมท่านผู้ชม
ป้ายนี้บ่ผ่าน
<laughs> น้ำลงไหม
ต้องต้องให้เจ็บปากเลยเนาะ
น้ำลงไหม ขยับลงมาอีกหน่อยนึง
อ่ะอ่ะ
ขยับลงอีกนิดหนึ่ง
เจ้าของ คิดถึงคิดถึง
เสียกับหัวกระจอดเนาะ ปลากระตื้นให้กันปลากระได
กินเชียงเบียร์
อืม ตัดอีกสิ
ผม
บ่มีก็คือบ่มีคักแท้ล่ะเป็ด
มันก็ห้ามนี่
องเงียเมื่อวานนี่ว่าพันติ
ห้ามจิต มัน
ตอดกับปาก ปากเปียบตอดเนาะ นั่นนั่นนั่น นี่แต่ปากเปียบตอด
ปลาอื่นมันกิน
มาย้อมมากินเลย นะไปไหม
เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้าย
มามี มาฟังนี่เบิ่งกัน น้ำไหลค่อยๆวะ น้ำ มาลองไปไหมเนี่ย เอาไว้ฝ่านะ ห้ำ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  เอาไปนี่น้ำเลิกอยู่เลย
เสียงแต่ว่าละฮ้อน
เออก็ฮ้อนละ ตากแดดไม่ฮ้อนทุกคนละลูก
เอาจับไม้ไว้มันน้อง
อืมไปแล้ว โอเค มันเป็นว่าเขาจะเจอของอย่าง
ห้องดิ
เป็นน้ำปรุงเงี้ยไหมนี่ว่ามากินเงี้ย
เมียท่านได้เข้าที เมียท่านได้ได้ที
ปรุงเมื่อวานนี่เมื่อเช้านี่ ปลาน้อยก็บ่ตอดไหมปฏิว่าไหม ก็ตีปากเปียบตั้ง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 นี่ อันนี้ปากเปียบก็บ่ตอดบ่เปียก
ตัดอยู่บางเที่ย มันถึงจะตัดเที่ย
เดินหน้าเนาะอาวัดเดินหน้าเนาะลาถอยนะ
คุณว่าบ่แม่น
น้ำใสคักใสเนี่ย เอาแต่วิวก็พอมือนี้ <laughs> มือนี้เอาวิวสวยๆพอ เอาอยู่นี่บ่เคยสิจักเที่ยได้เลยนี่
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิ่งลองเบิ่งหามี
น้ำรักนี้
ห้ามลักมีเดี๋ยวน้อง
บ่เคยสิจักเที่ยได้ยิน
เออ
บอกว่า
ลองดูลองดู จะมูหรือจะ เอา มันสอดเว้ย ทั้งน้ำจิ เอาใส่ทั้งน้ำสิละน้ำไหลสิ น้ำบ่ไหลมันมีเด้
บางนานั่งเกินกลางนี่
ของบ่สู่น้องแล้วมัน
มันบ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
เอานั่งคนละครึ่งก็ได้เอาสั่นเออ
บ่เห็นเนาะ
อืม
เน่เน่เน่
หุม
เออเออยี่ห้อ
ผมเนาะ
หุมละ
ผมละ วันนั้นอยากมา
ถือไว้ก่อนดู
แมงมุมดิ
ถือไว้ก่อนดู แม่นแมงมุมมันตายแล้ว
เออ
เออ โฮมแล้วเนาะ รุ่นคักบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเงียเปลี่ยนก่อนละเงียเปลี่ยนแล้วจังมาซิดใหม่ เงียหมดคือได้บุ โอ้ย ของ เงียหมดเงียบ่หมด เอาลงไหม บ่ได้จักโตก็สิบ่ได้โพด เงียก็ได้
น้ำไหลๆทั้งนั้นไหลหามันไหล
ต้องนำดึกครับผม
ฮ้อนติ
เลิกอยู่น่ะ มาเข้าบ้านเด้อวันแหเข้าบ้านเลยเด้อ บ่ออกมาอีกเลย
ทำไมนะก็
อีล้อก็มีกีรีแหม่บ่ดอกบ่ดอกเล็ก ยังบ่มีปลาคักโพด ถ้าก็บ่เป๊กจากนี่ลงมานี่ได้เป็นสิบเป็นสาวมันได้นี่ หมู่เมียไม่บ่กินเลย
น้ำมัน น้ำมันมามันจะลง
ป้ายไหมเป๊กเอา บ่พา ห้ามให้หลุดมือเป็นเด็ดขาดเด้อนี่ อืมที่ให้ไปอยู่ห่มจะเขา
ห้องบุญเหรอ
นี่ละห่มนี่ละ
ห้องทั้งหน้า
นี่นี่ใกล้ๆ เข็มไหนโอเคบ่นี่
ต่างกันครับอากาศ
ฮะ
ห้องแล้ว
ห่มแล้ว
เป็นอะไรนะ
<laughs> ยอดเสือต้นตัด
เป็นนุ่มเลย คงคักว่าแบบที่เนี่ย
ห่มแล้วแต่ว่าบ่เห็นคันติดทั้งนี่เห็นอยู่
คิดทั้งไหน พ่อปรุงมาเช้านี้
ปกติกินมันต้องแห้งเลยเนี่ย
ได้กระปุกไหมจะกระปุก
สองโลครับ
อืมพอดี
ยี่สิบสี่ขวด ยี่สิบสี่ปุก
นี่ยังเป็กยังบ่ตอดเนาะ
ตอดจักหน่อยบ่น้อง
หนึ่งจ้า
มีจัดดิ
ตอดมีแต่ปลา บักเปียบตอด ปกแปกปกแปกนี่ นี่
นี่นี่นี่
โมเมน โมเมนปลากด
ตอด
ปลา
จะตอบ
ไปตอดมาเหมือนกัน
เปียบ
ไม้นี่บ่ถือ
โอ้ แปดแปด น่ะ
ย่างยกสะดุ้งถือมัน
สามสี่บาทถือตูสองตู
อืม ตายมันใครเล่น
อยู่ได้เนี่ย
ตายมัน
ยายเป็กเบิดแล้วว่าซั่น
อืม มันแล้วแล้วสละมันหอดไปแล้ว
หมายถึงยังไม่เบ็ด
ปลามันบ่กิน
หมายถึงอยู่ในเป็ดเหรอ
ไม่เบ็ดไม่เบ็ด
ไม่เป็ด
ยังไม่เป็ด
ไม่ตัวเป็ดนะฮะ นี่เรามันเบิดแล้ว
เกี่ยมไหม
อืม
ว่าถือแท้วะ เมียบ่ดีแท้วะ ตอดอยู่ติเป็ก
ภาษาเ
มาตอด จะป่าปกแปบนะ จิ๊ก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 ค่อยๆ มันมาตอดเลย
ได้บ่ไอ้เพชร
ตีล้อมันค่อยมายิกยิกยิกค่อยๆ
ได้บิดกับฟื้นดูแค่
แสดงว่าบ่มีมือ เงียบ่ดีไป
แต่ว่าตกว่าอีกทีหนึ่ง
ไปไปต่อไปต่อ
ระวังหัวระวังหัว
ผมว่า
เออเออเออดีดตาซะเนาะ
ไปดูนี่
เออ ดีดตาน้องเด้
ระวังเด้อ จะจะเบิ่งอันนี้จับ
โอ้โห
อหย่างเฮ็ดมันพุ่นน่ะ
ไอ้สันในเบื้องนี้
มันก็หักบ่ได้ปะ
ไอ้สัน
โอ้ย
ไอ้สันในเบื้องนี้ เบิ่งว่ามันสิเราเป็นบ่ ไอ้สันใน ไอ้พ่อไป
ให้พร้อมไปเดี๋ยว
ไอ้สันเป็นแบบนี้
เอาเบิ่งอีกหนึ่งป้าย
อีกหนึ่งป้ายอีกหนึ่งป้าย
เพราะว่าป้ายนี้เห็นผมก็เลยต้องจอด ไป
ห่างๆสิปานก็บ่มาเด้
ฮะ
นี่จังซี่แหม ปานก็บ่มาพี่เด้
บ่ บ่หอนยามนั้นเพิ่นเก่านั่นเพียดตัว เอาอัน
อันนี้ไม่
เอาง่าไม่เพียดเอาอัน ตา เอาอัน ง่าไผ่ไปไผ่ไหมเพียน
อืม
นั่นละมองที่ได้ซิดเป็ก ไปสุดท้ายแล้วแต่เก่า
แต่ว่าแต่แม่นสิแม่น
ทำไมนี่แม่นบ่ว่าซั่น
จะไม่สิแม่นบ่ คันมันบ่กินจักหม่องก็แสดงว่ามันเป็นน้ำมันนั้นเป็นน้ำเงี้ย เงี้ยมันบ่ได้เป็น
อันนี้ตาตามันลงใส่มันโป่งหากเลย กูจะปลูกไง
ซื้อนั่นอย่างนี้
แทนที่ไอ้ไปเกี่ยวไม่นี่
ซื้อถังอย่างนี้น้ำมาก อันมากหลายก็ยังสิได้ปลาอยู่ มากพอกระเทินน่ะปลาบ่มี
แทนที่ไอ้ไปเกี่ยวไม่นี่ไอ้เบิ่ง
เออ เมื่อกี้ก็ว่าหาถุงแดงจริง
หาละหักไว้ตั้งแต่ดูหนูได้ล่ะตั้งแต่มองไอ้เป็กบอกว่า
ฮะฮะฮะ
หาหักเมื่อให้แน่น่ะ
เนี่ย
หันละ
กินเตี้ยน้ำมันได้ก็กินได้เมื่อมันกิน
เอาว่าพี่เนี่ย
ไปเฮากลับบ้าน เงียบมิดซิลี
เม็ดซิลี
เงียบเลยจ้า
น้ำมากน้ำมาก
บ่ตอดบ่หยัง
น้ำมากมันไม่บ่มีหยัง
เอาเอาเก็บใส่อะ
คุณนางงามมังพอพี่กะ ไอ้เป๊กเห็นบ่
อ่ะ
น่ะ เห็นงามพอดีเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นเด้
ไหน
อยู่ไหนหนู
ไม่ เห็นข้างหลังนะวัด
เฮ้ยเห็นหยังอยู่ไหนหนู
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> เอ้าก็ก็ ก็ดีจ้ะเนี่ยทำไมอยู่ไหนหนูไหม เปลี่ยนทิศทางเรือ เข้าสู่สมอเรือ
ไป
หายหายหาย
อยากเล่นต่ำไข่อีกอะ
ไม่อยากเล่นตำไข่
โอ้ย
เขินมันเลย
กีฬาทางน้ำแต่น้อง
กีฬาขางฟัง
ตำไข่จังไหนเป็นผู้ชายไหม
เอา
ไป
ตำไข่ตำไข่ได้ยังไง
ตำเลีย
ตามกันละวัน
เลียตำกัน
ต่อบ่นั่น
ไม่ถูกกี่ตัวเลย
ต่อหรือไม้
ไม่ครับ
ต่อต่อหรือไม่
ไม่มันขุดทองเรือไปแล้ว
ที่ได้เอาของขึ้นนี่
วางในลาลึก
นั่งเลี้ยงยกสะดุ้ง อ่า
สักษาอ้าวพับสะดุ้งแล้วพ่อตา
มันพังเราว่าจะ ของเรา